แนวคิดของช่อง King Motor คือการนำเสนอข้อมูลและรีวิวยานยนต์และยุทโธปกรณ์ทางทหารรุ่นใหม่จากทั่วโลกที่ได้รับความนิยมในปี 2026 โดยเฉพาะรถถังและยานรบของกองทัพไทยที่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถถังหมายเลข 220 ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุดในช่วงปี 2026 ทั้งในด้านสมรรถนะการออกแบบและเทคโนโลยีการรบที่ล้ำสมัยรถถังรุ่นนี้มีความโดดเด่นตั้งแต่โครงสร้างภายนอกจนถึงระบบควบคุมภายใน ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสภาพภูมิประเทศของประเทศไทยได้อย่างยอดเยี่ยม ตัวถังผลิตจากโลหะผสมเกรดพิเศษที่มีความแข็งแรงสูง น้ำหนักเบาและสามารถป้องกันแรงระเบิดได้ในระดับมาตรฐานสากล ระบบเกราะด้านหน้านั้นถูกพัฒนาให้สามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะพลังสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการเสริมเกราะป้องกันเชิงรุกที่ช่วยตรวจจับและตอบโต้การโจมตีจากขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้อย่างรวดเร็ว ในส่วนของเครื่องยนต์รถถังหมายเลข 220 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงและประหยัดเชื้อเพลิง สามารถทำความเร็วบนถนนเรียบได้มากกว่า 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศขรุขระหรือโคลนได้โดยไม่ติดขัด ระบบเกียร์แบบอัตโนมัติที่ปรับตามสภาพพื้นผิวได้เอง ทำให้ผู้ควบคุมสามารถขับเคลื่อนได้อย่างราบรื่นแม้ในสภาวะการรบที่รุนแรง ส่วนระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกช่วยให้การเคลื่อนไหวของตัวถังมีความมั่นคงและนุ่มนวลในทุกสภาพภูมิประเทศ ด้านเทคโนโลยีภายในห้องควบคุมรถถังรุ่นนี้ติดตั้งระบบนำทางด้วยดาวเทียมและระบบตรวจจับความร้อนที่สามารถมองเห็นศัตรูได้แม้ในสภาพแสงน้อยหรือหมอกหนา จอแสดงผลแบบดิจิทัลความละเอียดสูงทำให้ผู้บังคับบัญชามองเห็นข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์และสามารถสั่งการได้อย่างแม่นยำ ระบบควบคุมการยิงเป็นแบบอัตโนมัติ ใช้กล้องเลเซอร์และเซ็นเซอร์คำนวณระยะทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้แม่นยำในระยะไกลหลายกิโลเมตร ปืนหลักของรถถังหมายเลข 220 เป็นปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรที่สามารถใช้กระสุนหลากหลายประเภท ทั้งกระสุนเจาะเกราะแรงสูงและกระสุนระเบิดแรงดันสูง ระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติช่วยให้การยิงต่อเนื่องรวดเร็วกว่าเดิม ในขณะที่ปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตร ถูกติดตั้งเพื่อป้องกันการโจมตีจากทหารราบหรือโดรนขนาดเล็ก ระบบควบคุมการยิงทั้งหมดยังเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ภายใน เพื่อคำนวณมุมและแรงลมอัตโนมัติ เพิ่มความแม่นยำและลดความผิดพลาดในสนามรบ อีกหนึ่งความโดดเด่นคือระบบสื่อสารภายในที่ใช้เทคโนโลยีเข้ารหัสระดับสูง ทำให้การสื่อสารระหว่างหน่วยรถถังและกองบัญชาการเป็นไปอย่างปลอดภัยและต่อเนื่อง รถถังรุ่นนี้ยังรองรับระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบดิจิทัล สามารถรับคำสั่งจากโดรนหรือระบบสอดแนมทางอากาศ เพื่อให้ข้อมูลตำแหน่งของศัตรูได้อย่างรวดเร็ว ทำให้การวางแผนโจมตีมีความแม่นยำมากขึ้น ในแง่ของดีไซน์ภายนอกรถถังหมายเลข 220 มีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและสง่างาม เส้นสายของตัวถังได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เน้นการพรางตัวและลดการสะท้อนของเรดาร์ ตัวล้อและแทร็กรองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดี เหมาะกับการใช้งานทั้งในภาคเหนือและภาคใต้ของประเทศไทย ระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้รับการพัฒนาใหม่ให้สามารถทำงานได้ดีในอุณหภูมิสูงของภูมิอากาศเขตร้อน รถถังหมายเลข 220 ยังถูกติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศเบื้องต้น ซึ่งสามารถตรวจจับและตอบโต้โดรนหรือเฮลิคอปเตอร์ในระยะใกล้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบควันพรางตัวอัตโนมัติที่สามารถปล่อยควันเมื่อถูกล็อกเป้าโดยขีปนาวุธ ทำให้ศัตรูไม่สามารถตรวจจับตำแหน่งได้ง่าย ระบบกล้องรอบทิศทางแบบ 360 องศาช่วยให้ลูกเรือสามารถตรวจสอบสภาพรอบด้านได้แบบเรียลไทม์ สำหรับภายในห้องโดยสารรถถังหมายเลข 220 ได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกสบายและปลอดภัยต่อผู้